และในรอบนี้ครับพี่ต๊อบมีเวลาให้น้องๆในการทำการทดลอง ยี่สิบ นาที น้องๆพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว คิดวิทย์กันได้เลยครับ
ถึงมือดิเกิล
ไม่ต้อง อย่างนี้ใช่ปะล่ะ
ตายแล้วก็ถึงแล้ว
ก็ต้องวิ่งมาปุ๊บทีนี้ก็
นี้แล้วก็วางอยู่ แล้วก็กดมันลงไป
ไม่
ปลอดภัย
เราต้องการให้มันเอียงมากไม่ต้องการให้มันเอียงมากไม่งั้น
ไม่ค่อยปลอดภัย ตั้งมันเป็นกลไกอะ
ไม่ถึงยี่สิบวิแน่
เขาเขาคิดอะไรแบบการ์ตูน
เนี่ย
แล้วใช้อย่างใช้สายยางโอ้
ติดแล้วติดนิ้วอีก
ที่มันทำให้กลไกทำงาน
ตัดตัดตรงนี้
ก็ดีถ้าปล่อยมันก็
ตัดเลย
ไม่อยู่อ่ะ
เอาตั้งให้หน่อย
มันต้องทำให้มัน
เอาตั้งให้หน่อย
เดี๋ยวต้องกะลง
ก็คือแบบทำให้ปลายเชือกมัน
ได้
สิบ
ปล่อยปล่อย
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ เชิญทีมอะตอมครับนำเสนอผลการทดลองได้เลยครับ
ก็คือว่าเราวางไม้กระดานแล้วก็มัดเชือกมัดไหมพรมเอาไว้พอเราตัดเชือกไหมพรมก็จะไปสั่นกระดิ่ง
แล้วเด็กๆคิดยังไงทำไมเลือกไหมพรมความยาวเท่านี้อะคะ
เราดูขนาดของท่ออะค่ะแล้วเราก็ เอาให้ยาวๆก่อนแล้วถ้าเกิดเห็นว่าไม่จำเป็นก็ค่อยๆตัดแต่ถ้าพอดีแล้วก็โอเคอะค่ะ
ตอนนี้เนี่ยอาจารย์เห็นมันมีกลไกการสั่นกระดิ่งแล้วใช่ไหมครับก็คือเราตัดใช่ไหมทีนี้เราจะหน่วงเวลาให้มันเป็นยี่สิบวินาทียังไงครับเราคิดไว้ไหม
ก็คิดเอาไว้อะค่ะแต่ทำไม่ทันแล้ว
ครับ ถ้ามีเวลาเหลือเราจะทำยังไง
ก็ จะ ทำเครื่องดีดลูกแก้วดีดลูกแก้วมาให้มันล้ม แล้วมันจะได้ไปสั่นกระดิ่งแต่ทำไม่ทันแล้ว
โอเคครับ มาถึงอีกหนึ่งทีมครับซูเปอร์ไซเชิญนำเสนอผลการทดลองครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอแนะนำนะว่ามันก็เป็นกลไกที่ค่อนข้างจะพื้นๆนะฮะความคิดก็มาจากของเล่นเด็กอะที่มันจะมีเหมือนลูกกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วก็มีให้ ตบให้มันกระเด้งขึ้นไปบนใหม่บน ก็เลยเอากลไกนี้มาใช้แต่ว่ามันก็เวลาไม่พอแล้วก็ ยังไม่ค่อยมันไม่ค่อยดูจะ work เท่าไหร่ก็พยายามทำให้มันชะลอให้มากที่สุดโดยการ ปรับให้มันพยายามสมดุลมากที่สุดแต่ว่าก็ถ้าสมดุลมันลูกมันก็ไม่ไหลเลยต้องเอาให้มันเอียงนิดหน่อยอย่างน้อยก็มันจะได้ถ่วงเวลาไปด้วยเวลาไหลด้วย
เวลาลูกแก้วไหลลงมาก็ให้มัน เล็งให้มันไปโดนพอดี
นะครับ คือเปลี่ยนจากการที่เราใช้ข้างในเก้งให้กระดิ่งมันมีเสียงเป็นเก้งจากข้างนอกเข้ามาแทนนะถ้าเกิดยังมีเวลาอีกก็ตั้งใจจะต่อให้มันมาเจอกับกระดาษนี่นะแล้วก็ดันให้มันเป็นโค้งๆคล้ายตัวยูแล้วก็ให้มันไปได้อีกสุดท้ายก็ตั้งใจว่าจะให้มันไปมีเป็นสายยางหรือไหมพรมนะพอไปกระแทกแรงๆแล้วก็ ตั้งใจจะทำให้มีกลไกดีดน้ำใหม่ทีนึงให้มันตกไปทับอีกทีนึงมันก็จะได้ดีดให้มันเป้งขึ้นมา
ถึงเวลาที่สำคัญแล้วล่ะครับเรามาดูกันดีกว่าว่ากลไกการสร้างเสียงของทีมไหนนะครับที่จะสามารถทำให้ระฆังนะครับเกิดเสียงดังได้ภายในระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีใกล้เคียงมากที่สุดนะครับน้องๆพร้อมไหม พร้อมนะนับหนึ่ง สอง สามจับเวลา
ไม่ดัง
มันไม่ดังอ่ะ
ไม่ดังอ่ะ
มันไม่ดัง มันไม่ดังค่ะ
มันไม่ดังใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับอ้าวปรบมือ มาถึงอีกหนึ่งทีมครับซูเปอร์ไซนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าทีมนี้จะทำเวลาได้ใกล้เคียง ยี่สิบ วินาทีหรือเปล่าพร้อมนะครับหนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ
โอ้
อันนี้ไงเอาตอนแรกมันอยู่นี่นะมันมันมันหนักมัน
เนี่ยมันหักแล้วอะ
อ๋อ
หนักขึ้นตลอดเวลา
ถือว่าเป็นงานของน้องๆที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับแต่น้องเนี่ยไม่สามารถจะทำให้ระฆัง เสียงดังขึ้นมาได้แต่ไม่เป็นไรครับคะแนนส่วนอื่นๆก็ยังมีอีกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาถามจากคณะกรรมการทั้งสองท่านแล้วล่ะครับเชิญครับอาจารย์ครับ
เอ่อสำหรับทีมอะตอมเนี่ย ตอนแรกที่อาจารย์เห็นนะครับคือรู้สึกว่าประทับใจกับวิธีการแก้ปัญหาอาจารย์เห็นแล้วเออเข้าใจเลือกวิธีการแก้ปัญหาต่างๆจากวัสดุที่กำหนดให้นะครับตินิดนึงนะครับตรงเรื่องของว่าเรื่องของตรงที่ว่ากลไกของน้องเนี่ยยังอาศัยคนควบคุมอยู่ค่อนข้างมากใช่ไหมเพราะว่าเราจะต้องมีคนคอยตัด ไอตัว ตัวตัวเชือกไหมพรมอยู่แล้วก็ต้องยังมันกลไกมันยังไม่สามารถหน่วงเวลาได้นะครับเพราะโจทย์ว่าด้วยเรื่องของการหน่วงเวลาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยให้คะแนนไปก่อนนะครับสามคะแนนนะครับผม
สามคะแนนครับ
สำหรับทีมอะตอมนะคะ มันเป็นเรื่องปกติของการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ว่าทำครั้งแรกเลยเนี่ยมันจะสำเร็จ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลองคือเหมือนกับว่าเด็กๆเนี่ยพออันนี้ไม่ได้แต่ว่ายังพยายามจะใช้อุปกรณ์เดิมๆอยู่ เพียงแต่ว่าจะพยายามเปลี่ยนกลไกจริงๆเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยมีให้เลือกเยอะ ถ้าเกิดว่าลองคิดให้รอบคอบอีกครั้งหนึ่งว่าเออปัญหามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะให้เวลากับมันนิดนึงใจเย็นๆอย่าเพิ่งแบบอุ๊ยพอไม่ได้แล้วจะแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ สองคะแนนนะคะ
สองคะแนนครับ
ทีมซูเปอร์ไซนะครับก็เก่งเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตรงข้ามกับสีแดงหน่อยตอนแรกเนี่ยอาจารย์เห็นอาจารย์มองไม่ออกว่ามันจะกลายเป็นกลไกได้ยังไงจนกระทั่งประมาณห้านาทีสุดท้ายนะครับอาจารย์ก็ถึงบางอ้อว่าโอ้จริงๆแล้วมันมันเป็นกลไกที่ใช้ได้นะครับถ้าเกิดเราให้เวลามากขึ้นอาจจะสำเร็จได้นะครับแต่ว่ากลไกเนี่ยต้องบอกว่ามันมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จสูงกว่านะครับนอกจากจะทำให้ระฆังดังได้แล้วเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะควบคุมหน่วงเวลาได้นะครับน้องเลือกใช้ท่อ พี วี ซี นะครับซึ่ง มันมันค่อนข้างเหมาะสมกับการแก้ปัญหาของน้องนะครับถือว่าเลือกใช้วัสดุได้ดีนะครับถ้าเกิดเรามีเวลามากกว่านี้เนี่ยกลไกนี้เนี่ยจะต้องเราจะต้องได้ยินเสียงกระดิ่งแน่เลยวันนี้นะครับไม่เป็นไรวันนี้ให้รางวัลปลอบใจไปก่อนนะครับสี่คะแนนครับผม
สี่คะแนนครับ
อย่างที่อาจารย์ธนูบอกไปแล้วคือเขาเขามองออกว่าเขาควรจะทำยังไงเขาจะรู้เขาจะทำตามโจทย์ว่าโอเคมันต้องมีการหน่วงเวลานะจะต้องมีการเอาลูกแก้วใส่ลงไปในท่อให้ให้เวลามันได้คือเขาจะทำตามโจทย์เลยว่ากำหนดมาแบบนี้เขาควรจะต้องทำแบบนี้นะคะแต่เนื่องจากว่าวัสดุที่ให้มาหรือว่าเวลาที่มันกระชั้นเนี่ยทำให้ น้องๆยังอาจจะอย่างสมมติวิธีพันเทปกาวเนี่ยด้วยความที่ยังเป็นเด็กอาจจะยังพันได้ไม่แน่นหรือว่าพันแล้วมันมันยังไม่สวยนะคะเชื่อว่าถ้าเกิดว่าน้องโตขึ้นกว่านี้นิดนึงเนี่ยรับรองต้องต้องพันได้แน่นแล้วก็ไอ้วัสดุที่ให้มาเนี่ยต้องทำได้แน่ๆเลยก็คือขอชมเชยกลุ่มนี้ว่า ไอเดียดีมากๆแล้วก็วิธีนำเสนอก็พูดจาฉะฉานคือรู้หลักการหลักวิชาการแล้วก็ปฏิบัติได้นะคะก็ขอให้ห้าคะแนนค่ะ
ห้าคะแนนครับ
และคราวนี้ครับถึงเวลาที่สำคัญแล้วครับพี่เจษฎาพี่เจษฎาจะมีสองคะแนนพิเศษครับพี่เจษฎาอยากจะ ให้กับน้องทีมไหนดีครับ
ก็สำหรับนะครับทีมน้องสีแดงเนี่ยก็คือชอบใน
ครับ
แนวคิดสำหรับการเลือกใช้อุปกรณ์
ครับ
คือน้องๆเนี่ยพยายามทดลองเลือกดูว่าอุปกรณ์ตัวไหนเนี่ยที่เหมาะสมที่จะสามารถทำให้ระฆังดัง แต่ว่าเนื่องด้วยข้อจำกัดของเวลา
ครับ
น้องสีน้ำเงินเนี่ย ชอบตรงที่ไอเดียของเขา
ครับ
เขามีเป้าหมายตั้งแต่แรกเลยว่าเขาจะทำแบบนี้แล้วเขาก็ไปเลือกใช้อุปกรณ์ภายใต้เวลาที่เหมาะสม
ครับ
ทำให้อุปกรณ์เนี่ยใกล้จะเสร็จ
ครับ
เกือบจะสมบูรณ์นะครับ ให้สีน้ำเงินครับ
นั่นคือซุปเปอร์ไซ แล้ววันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านคณะกรรมการทั้งสองท่านและพี่เจษฎาเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆและให้ความรู้กับน้องๆขอบคุณครับ
สรุปผลคะแนนในรอบนี้ ทีมอะตอมทำได้ไป ห้า คะแนน รวมกับอีก สาม คะแนนในรอบแรก รวมเป็น แปด คะแนน ส่วนทีมซูเปอร์ไซรอบนี้ทำได้ไป สิบเอ็ด คะแนน รวมกับอีก สอง คะแนนในรอบแรก รวมเป็น สิบสาม คะแนน
และแชมป์คิดวิทย์ประจำสัปดาห์ที่สามสิบห้าได้แก่ทีม ซุปเปอร์ไซครับ ซึ่งทีมของน้องๆนะครับจะได้ชุดการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์มูลค่า ห้าพัน บาทและเหรียญทองประจำรายการคิดวิทย์ของเราไปด้วยครับ รับไปเลยนี่ แต่น้องๆทีมอะตอมไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะทีมของน้องๆจะได้ชุดการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์มูลค่า สามพัน บาท
แล้วน้องๆทางบ้านครับก็สามารถที่จะร่วมสนุกเหมือนกับน้องๆทั้งสองทีมนี้ได้นะครับเพียงรวบรวมทีมให้ได้สามคนครับแล้วเขียนมาบอกพี่ต๊อบนิดหนึ่งสิว่าการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ในรูปแบบที่สนุกสนุกเหมือนของน้องๆเนี่ยเป็นอย่างไรถ้าใครเขียนได้โดนใจนะครับก็จะได้เข้ามาร่วมรายการเหมือนกับน้องๆทั้งสองทีมนี้นั่นเองสำหรับวันนี้ครับเวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ คิดวิทย์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ